ผู้ชมครับวันนี้พวกเราผมนายวิทย์สุเมธครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรครับคุณสุรินทร์ครับ ตามสบายรีสอร์ทครับแล้วก็คุณตีป้านกครับคุณพาดวันนี้เราจะมาทำปลูกต้นไม้นะครับ999ต้นครับเป็นยางนาและต้นราชพฤกษ์นะครับ เนื่องในวันที่5 ธันวาคมครับ
3
1 2
3
1 2
3
2
3
1 2
3
1 2
3
1 2
3
2
ไม่ลบไม่ออกครับใช่
เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อนะเรียบร้อยครับ
มันจะไม่โดนน้ำมันจะไม่ลอก
นะครับจะใส่เสื้อ เนี่ยเหมือนผมใส่ด้วยนะครับ
แต่ยังไม่ได้
แล้วก็มี
แต่ยังไม่ได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
ครับ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่ามาตรงนี้ดีกว่ามาสร้างภาพ
ครับ อ่ะคุณถือว่า
ครับไปแข่งข้างๆเลย
ได้ไหม
ได้ที่สาม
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 ประกอบไปสามเลยครับเดี๋ยวก็ไปเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ตกลงไม้สามนะครับผม เดี๋ยวผมหมดเลยครับ
ขอบคุณครับ
ท่านสมาชิกที่เข้าปลูกครับเราประกอบไม้ครบ3 ฐานนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปตำแหน่งที่ปลูกจะมีตำแหน่งไม้หลักที่ปักไว้ไม้หลักที่ประกอบนะครับเพราะว่าถ้าไปประกอบที่ไม่ได้ครับทุกท่านประกอบไม้มัด cable tie นะครับแล้วก็เอาป้ายแขวนแบบตัวอย่างด้านหน้านะครับเขียนชื่อด้วยตัวเองนะฮะชื่อนี้เป็นสีนี้เป็นสีน้ำมันนะครับลบไม่ออกนะครับต่อไปก็จะเป็นการรู้ว่าต้นไม้ของใครที่ปลูกไว้ งดงามขนาดไหนนะครับตามตัวอย่างที่เราตำแหน่งที่ปลูกก็จะมีฝั่งคลองฝั่งนู้นนะครับเราจะมีเป็นหลักไม้ปักไว้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นท่านนำต้นไม้นำคอกนำปุ๋ยไปปลูกแทนตำแหน่งที่เราปักไว้ได้เลยนะฮะปักได้เลยแล้วไม้อะไรอันเดินมานะครับ
ครับ
ทุกท่านมาร่วมกิจกรรมตรงนี้คือทุกท่านจะได้มีส่วนร่วมนะครับไม่ได้คิดว่าเอาต้นไม้ปักตรงนี้แล้วก็จบนะฮะทุกท่านจะได้มีส่วนร่วมได้มัดตะข่ายได้มัดไม้
ประวัตินะครับ เขาบอกว่าไม้ในหลวง พระราชทาน ปลูกกัน ตามชนบทต่างๆนะครับที่แห้งแล้ง เพราะพืชชนิดนี้จะทน ครับอ๋อเดี๋ยวมีข้าวต้มด้วยนะครับ ข้าวต้มมามีทั้งข้าวต้มทั้งขนม ทั้ง อะไรนะครับเมื่อกี้นี้น้องแม่เสือ ครับพอเสร็จแล้วเราร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ เหมือนกันหมดพอเอาวางไว้ที่รถแล้วมา
รอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม
รอคิวแป๊บ้นึง
ของพ่อ ยังงดงาม นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
หมดเลยครับพี่ สองถุงเลยครับ
ทุกๆคน
มันเป็นดิน
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
ไลน์หาให้เหรอ
เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล
ได้ไหมเขายังไม่ปลด
ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา
ได้อนุโมทนาด้วย
ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้